สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการรีวิวการใช้งาน Epoxy resin เคลือบนิ่มครับ Epoxy resin เคลือบนิ่ม เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ในงานที่ต้องการการบิดงอได้ เมื่อแข็งตัวแล้วได้งานที่เงาใส บิดงอได้เมื่อเคลือบบางๆ บิดงอได้เล็กน้อยเมื่อเราหล่อหนา และเป็นฉนวนไฟฟ้าที่ดี น้ำยามีกลิ่นอ่อนมาก ไม่ฉุน สามารถทำในห้องแอร์หรือห้องปิดได้เลย อายุการเก็บได้นาน 1 ปีห่างแสงและความร้อน ประกอบด้วยน้ำยา 2 ส่วน คือส่วน A มีลักษณะใส เหลว และส่วน B มีลักษณะใสและเหลวมาก อัตราส่วนผสมใช้ส่วน A 3 ส่วนต่อส่วน B 1 ส่วน การคนผสมต้องคนให้ส่วนผสมทั้งสองส่วนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันจริงๆ มีเวลาก่อนเป็นเจลหรือ pot time อยู่ที่ประมาณ 10-15 นาที และใช้เวลาในการแข็งตัวประมาณ 12 ชั่วโมง เวลาจะใช้งานต้องรอให้ส่วนผสมอุ่นประมาณ 3-5 นาที จึงนำไปหยอด จะได้งานที่นูนสวย และไม่เป็นคราบ นิยมนำมาเคลือบสติ๊กเกอร์ เพื่อเป็นโลโก้สินค้า ตราสัญลักษณ์ต่างๆ เราสามารถลอกออกมาเพื่อติดบนพื้นผิวที่มีความโค้งงอ หรือเรียบได้อย่างแนบสนิท นำมาเคลือบเคสโทรศัพท์ซิลิโคนทำให้สามารถให้ตัวได้ นำมาหล่อเป็นโมเดลเล็กๆ ที่ต้องการบิดงอได้ ต่อไปมาดูปัญหาที่พบบ่อยนะครับ ปัญหาที่พบบ่อยที่สุดคือทำแล้วไม่แข็ง จากการผสมไม่เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน และจากการใช้อัตราส่วนผสมไม่ถูกต้อง เราต้องคนส่วนผสมทั้งสองส่วนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันจริงๆ ห้ามไม่ให้ส่วนที่ไม่ถูกผสมปนเปื้อนลงไป และที่สำคัญที่สุดคือ เราต้องชั่งส่วนผสมตามอัตราส่วน ห้ามกะเด็ดขาด ปัญหาต่อมาคือ เคลือบแล้วเป็นคราบ จากการที่เรารีบเทส่วนผสมเร็วเกินไป หรือทำในเวลาฝนตก และอากาศชื้น ให้เรารอให้ส่วนผสมอุ่นประมาณ 3-5 นาที ก่อนที่เราจะไปหยอด และไม่ทำตอนฝนตก หรือทำในขณะที่อากาศมีความชื้นสูง ปัญหาต่อไปคือ เทไม่ทันส่วนผสมแข็งก่อน จากการเทช้าเกินไป หรือผสมทีละมากๆเกินไป เรารอให้ส่วนผสมอุ่นเพียง 3-5 นาที ห้ามรอนานเกินไป และต้องใช้ปริมาณการผสมให้พอดี ไม่มากเกินไปครับ ปัญหาสุดท้าย เคลือบแล้วมีฟองอากาศ จากการคนผสมหรือจากผิวของชิ้นงาน เราใช้หัวไฟ ไฟแช็ก หรือไดร้อน เป่าไล่ฟองอากาศ ถ้าเป็นการหล่อ เราก็ใช้อะซิโตนผสม หรือจะใช้เครื่องดูดอากาศ หรืออัดอากาศก็ได้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้สนใจนะครับ สำหรับคำถามเพิ่มเติม หรือการขอคำปรึกษาก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ